สวัสดีครั
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง
บ
PD ไม่ใช่ไม่ PPPD แล้ววันนี้อยู่กับช่อง Piriya Denjarose
ใช่
channel อะไรนะ channel
ใช่แล้ว
วันนี้เราจะไปเล่นสงกรานต์ที่
มาสารคาม
เมืองมหาถนนสงกรานต์จนถึงกี่ทุ่ม
1 ทุ่ม
1 ทุ่มครึ่งเย้งั้นก็ไปกันเลย ตัด
ไม่เหรอ
เดี๋ยวผมจะให้น้องโปรดถือให้นะครับ อ่ะ
โอ้หวัดดี
โอ้ยโดนเชียร์เลย
โอ้หวัดดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็
เราข้ามถนนกันนะครับ
โอ้ ข้ามถนนก่อนนะ
นะครับอย่าเพิ่งครับ
โอ้ยโดนฉีดเต็มเต็มโอ้
วันนี้เราจะไปทำอะไรกันบ้างปะแป้ง
ไปป่าแป้งแล้วก็ไปสาดน้ำ แสบมากว่ะ
อะไรเราอย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งหักเราถือก่อนถือไว้ถือไว้
มาเธอนะ โอ้ ทำไมเขามองเราอะ
โอ้ยแสบอ่ะ เดี๋ยวเราก็ไปงานเดี๋ยวเราเข้างานเขาก็จะไม่มอง
มาครับ เรามาถึงถนนแล้วนะ
โอ้ยเราจุก
เจ้าของคลิปเขา
อย่าเพิ่ง
เจ้าของ
เจ้าของคลิปวิ่งครับ
มาเจ้าของคลิปนี่ครับเฮ้ยรอก่อน รอด้วย
ตอนนี้เราจะเข้าไปในงานก่อนนะครับ
เคยเดิน ขึ้นรถบัสกับพี่เป็ด
ตอนนี้เราเข้าไปในงานก่อนครับเรา เข้าไปในงานก่อนเนาะใช่ไหมปวดเนาะ
ใช่ใช่
ตอนนี้เพราะว่าผมใช้ซองกันน้ำห่อโทรศัพท์แล้วก็เอามาใส่ไม้เซลฟี่อีกเพราะเนื่องจาก แล้วต้นไหนแบบว่าโทรศัพท์เปียกแล้วมันพังใช่ไหมล่ะโดยที่ว่ารุ่นผมมันเป็น Redmi A3 มันไม่สามารถมันกันน้ำไม่ได้ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกนะ
ตกใจหมดเลย
เอาละนะแป๊บนึงครับ ของกินที่มหาสารคามในตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าของโคตรเยอะมากเลยครับทุกท่าน เราจะลองเข้าไปในงานกันเลยว่าจะมีอะไรบ้างนะครับในถนนสงกรานต์ที่เราจะได้มาเดินกัน อะไรเนี่ยไอ้พวกเองไปกวนอะไรเขาเนี่ย เฮ้ยนั่นนั่นนั่นเราจะเข้าไปในงานแล้ว โอ้ยโดนฉีดโดนฉีดโดนฉีดโอ้ <laughs> ผมจะโดนฉีดได้เลยนะครับทุกท่านวันพรุ่งนี้มากับ เซตเยอรมัน เซต BFB นะครับตอนนี้นะครับเราก็จะเข้าไปในงานแล้วนี่ ตามของข้าพเจ้ามาเลย เอาเป็นเพลงเนี่ย โอ้ติดเดี๋ยวไปติดเหลืองกัน เราต้องหนีจากเพลงเพราะเราจะติดเหลือง
เอาเซเว่นไหม
จะเข้าเซเว่นได้เหรอ
เซเว่นไหม
สงกรานต์มาแล้ว เย็นไว้เย็นไปแล้วครับ เอาได้นะ ตามเลยครับเอาเลยครับ โอ้ โห ช่ำๆเลยจ้า อะไรนะ เราจะเดินเลอะๆไปเลย
ได้ไหม แค่นี้ก็เหนื่อยแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว
ไปไงปวด หนาวไหม
หนาวดิ
ถ้าเรารู้
เย้ เขาจะ มาเดินอะไรทางนี้วะ ไปกลับเลย
โอเคแป๊บนึงนะผมขอสต็อปไปแล้วผมจะหายไปสักพัก
จะไปเข้าเซเว่นไหม
แล้วผมจะหายไปสักพักเพราะว่าผมจะเล่น นะครับ ผมจะทำในแบบว่าเป็นแบบถ่ายแบบขั้นเทพนะครับ เอาน้องพี่ขออนุญาตถ่ายนะครับขอปะแป้งได้ไหมครับ ได้ครับได้โอเคครับแป๊บนึง
เยอะๆได้เลย
ได้เลยครับ ผมกลัวติดเหลืองว่ะ แต่ปะแป้งติดเลยเหรอ <laughs>
แม่มาได้ไง
อะไรนี่คุณลุงร้านบะหมี่ ปวดเมื่อกี้เห็นไหมว่าเราไปเล่นแล้วเราก็โดนเปียกเลยใช่ไหมล่ะ ใครที่ติดกล้องผมมาเนี่ยผมขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้อยากจะเอาใครลงหรอกครับแต่ว่า มันยากที่จะถ่ายได้เหมือนกันนะ ไอ้ปวดหรือว่าเราจะยืนสาดหน้าเซเว่นไหม
เวอร์จากกับที่เก่าเราอะ
ขออนุญาตถ่ายคลิปด้วยได้ไหมครับ เดี๋ยว ขอบคุณร้านที่ใจดีให้ผมยืมนะครับ โอ้โห ได้แล้ว พอดีพ่อผมไม่ได้ถ่ายไปเลยครับ เฮ้ยถ่ายคลิปเหรอครับ ถ่ายเหมือนกันครับ โทษทีที่มันสายไปเมื่อกี้เพราะว่าผมมัวแต่เดินนะครับ เป็นไงหนาวไหม ไม่ไปตรงนั้นเราเดินมาตรงนี้เดินไปเดินมาไปตรงรอบนี้รอบเซเว่นไปรถ รอบนี้พี่ก็ไม่ได้ดีแล้ว เดี๋ยว สวัสดีครับ เดี๋ยวเลยวิ่ง พี่ครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับ อ้าวเจออีกแล้ว เจอกันอีกแล้วนะครับ ได้ เจอกันอีกแล้วนะครับพี่ โดนปะเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวคิดว่าใครจะชนะครับพี่ โอ้ยโอ้ย เอา เฮ้ยน่ากินจังวะไอ้สัตว์เห็นไหมพี่ว้าบางคนแม่งโคตร น้ำหมดขวดเลย อ้าว โอ้โหตอนนี้งานเริ่มคึกคักมากขึ้นแล้วนะครับทุกท่าน โอเคตอนนี้ผมขอปิดก่อนนะครับโอ้ยทุกคนเขาจะแห่แล้วเห็นไหมเราจะดูเขาแห่กันเลย รถตำรวจเป็นรถนำพา เห็นไหมสารคามอ่ะไม่ธรรมดานะ เอาเป็นยูทูบเบอร์เราต้องถ่ายด้วย เห็นไหมฟอน ประเทศไทยเห็นไหมสารคามรอ โปงลาง อันนี้ห้ามเขียนนะ เอาโดนสาดบ้างโดนสาดบ้างโอ้โห เป็นไงปวดสนุกไหม งานสงกรานต์วันนี้ คือบอกเลยว่าสนุกมากๆแต่ผมขอปิดคลิปก่อนนะครับเพราะว่าเนื่องจากผมจะเล่นนะครับ จะเล่นถึง2จะเล่นอีก1 ชั่วโมงนะผมก็จะไปครับเพราะเนื่องจากว่า ผมปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ